สวัสดีนะครับ เดี๋ยวKRIT Garage นะครับ จะพาไปดูล้อมาใหม่เข้าใหม่นะฮะ เป็นลายซิ่งลายยอดนิยมลายฮิตนะครับ ล้อแท้นะฮะ ENKEI Tuning ADVANTI ราคาไม่แพงเลยนะครับ ขอบ สิบห้า ชุดละ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ ส่วนขอบ สิบแปด ชุดละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้น มีหลายลายให้เลือก ตัวนี้เนี่ยเป็นเฉพาะตัวที่มาใหม่เพิ่มนะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะฮะ สิบห้า ตอนเนี้ยโอ้มี ห้าสิบ กว่าชุดได้นะครับ สิบห้า มี ห้าสิบ กว่าชุดได้ มีมาเพิ่มก็จะ สิบ ชุดอยู่แล้วนะฮะ สิบ ลายเพิ่มเติม หลักๆก็คือแนะนำว่าลูกค้าชอบธีมไหนแนวไหนอะไรประมาณไหน ให้มาขับรถมาจอดที่ร้าน เราจะเอาล้อทาบให้ดูเลยนะครับ ประมาณ สามสี่ ลายก็ได้ว่าชอบลายประมาณไหน ดูในรูปเนี่ย ล้อมีหลาย ห้าสิบ ลายให้เลือกอ่ะ ก็ลองลองทาบที่รถดูนะ เหมือนรองเท้าอ่ะ ถ้าเราลองทาบลองสวมลองส่องกระจกดูเราจะเห็นภาพว่าอันไหนเหมาะกับเราที่สุดนะครับ อันนั้นเรา มันจะมาเลือกที่ร้านอีกทีหนึ่งได้นะฮะ ตัวแรกเลยนะครับ เป็นตัว ADVANTI นะครับ ปอโตนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะฮะ ลายก้าน ชนขอบนะครับ แนวซิ่งๆนิดนึงนะครับ ล้อเบามากนะฮะ ตัวนี้ ยกรูไหนดีวะ อันนี้ดีกว่า หนึ่ง หนึ่งนิ้วยกขึ้นเลยนะครับ หนึ่งนิ้วยกขึ้นเลยนะฮะ เบามาก ADVANTI ปอโตนะครับ สีดำแล้วก็สีขาวสองสีที่เลือกสีน้ำตาลไม่ก็มีนะ อยู่ที่ร้านอยู่ด้านในนะครับ ก็มีสามสีแหละลายนี้ล้อเบา น่าจะประมาณ ห้า โลเท่านั้นเองนะครับ ADVANTI นะฮะ เบาวิวนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ เป็น เอส เอส ซี สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด จะเป็นลายสามก้านนะครับ ลายนี้ก็ขายดีนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดนะฮะ เป็นสีขาว สีเทากันให้เลือก ตัวนี้เนี่ย เอส ซี สี่สิบแปด นะครับ สีขาว สีเทากัน สเปคสวยนะฮะ เจ็ดสามแปด นะครับ ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนนะครับ พอดีพอดีเลยนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ เอส ซี ห้าห้า ลายนี้ลาย ขายดีของร้านเราเลยนะครับ ลายขายดีของร้านเราเลยนะครับ จะมี เป็นสีเทากันนะครับ ปั๊ม ENKEI ครบๆ ฝา ENKEI แท้ๆนะฮะ ENKEI Tuning นะ ENKEI Tuning เป็นแบรนด์รองจาก ENKEI Racing Japan นะครับ ผลิตมาเลยถูกหน่อยนะฮะ เหลือแค่ชุดละ หมื่นหกพัน เท่านั้น ล้อญี่ปุ่นก็มี เดี๋ยวพาไปดูตอนท้ายนะครับ ชุดละ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ล้อแท้แบรนด์ ENKEI Tuning แนะนำเลยนะครับ สวยงามสุด ปลอดภัยสุด มีงานเดียวไม่ก๊อปแน่นอนนะครับ ตัวนี้ อ่าลายนี้นะฮะ หมดไปนานนะครับ มาเพิ่มแล้วนะครับ เป็น เอส ซี ห้าเจ็ด สำหรับสายซิ่งนิดนึงนะฮะ เป็นลาย หกก้านนะครับ ลายหกก้านเวลาวิ่งนี่สวยงามเลยนะฮะ จะเป็นสี ดำกึ่งเงานะครับ ฝาครบนะครับ ตัวนี้ เอส ซี ห้าเจ็ด นะ ใครชอบก็มาลองทาบดูได้ นะครับ เอส ซี ห้าหก ลายฮิตขายดีนะครับ สีขาวก็มี สีดำก็มี สีตัวนี้นะครับ สั่งมาเติมเพิ่มเติมให้เป็นลูกค้า ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ลายห้าก้านนะฮะ ออฟเซ็ตนิดๆ สวยงามนะครับ ดูใกล้ๆนี่โอ้โหดี คุณภาพอ่ะคุณภาพนะครับราคาแค่หมื่นหกพันนะฮะให้สี่วงเลยนะ นะครับอย่าลืมนะครับล้อแท้ที่ร้านเราเนี่ยติดตั้งฟรีส่งฟรีแล้วก็รัดพร้อมยางพร้อมโช้คพร้อมท่อราคาพิเศษให้เลยนะครับรวมถึงเรารับประกันให้ว่าเป็น ENKEI Tuning ของแท้ให้หนึ่งปีเต็มเลยนะครับถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงิน ตัวนี้นะฮะ ENKEI ไอ พี เอฟ วัน ลายฮิตบ้านเรานะครับสีเทากันนะครับสติ๊กเกอร์ร่องเหลืองนะฮะหนึ่งนิ้วยกขึ้นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยล้อหนักแค่สี่โลกว่านะครับสเปคเจ็ด นะฮะ off สามสิบห้านะครับสเปคเดียวเลยมาตรฐานนะครับสังเกตใกล้ๆนะครับนี่ดู detail ของล้อนะฮะ สีสันของล้อนะครับ สติ๊กเกอร์นะฮะ Made in Japan ทั้งระบบ นะครับ ตัวนี้มือสอง สองหมื่นกว่าแล้วนะฮะใคร อยากจัดของใหม่ใช้ยาวๆงบถึงๆจัดตัวนี้เลยนะครับล้อพร้อมยางอยู่สามปลายๆนะตัวเริ่มต้นนะฮะสี่กว่าได้ยางคุณภาพเลยนะครับอยู่ด้านในหน่อยนะฮะปั๊ม Made in Japan สติ๊กเกอร์ต้อง มีปั๊มมันที่ผลิตเฮ้ยแต่ก่อนมันมีลายเซ็นคนปั๊มด้วยนี่หว่า ตัวนี้ไม่เซ็นแล้วอ่ะเนี่ยอืม นะฮะอาจจะไม่ว่างเซ็นนะ <laughs> นี่ฮะ สติ๊กเกอร์ครบครบปั๊มครบครบนะฮะ อืม สวยงามนะครับ จุ๊บอย่างเดียว สองพัน แล้วนะครับจุ๊บอย่างเดียว สองพัน แล้วนะฮะ ไอ พี เอฟ วัน นะครับสีเทากันนะครับสเปคสวย อ่าตัวต่อไปลายมาใหม่นะฮะลายนี้เนี่ย ติดตั้งยากนะครับบอกเลยนะครับใครไม่รู้เทคนิคนี่ ยากยาก แต่ <laughs> เราก็มีวิธีของเรานะครับตามตามมาตรฐานร้านเรานะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอส ซี ห้าสิบสอง นะครับลายก้านซี่นะฮะสังเกตการจะยกยกคมๆหน่อยนะครับรวมถึงเป็นสีดำนะฮะก็จะให้ feel ดำดุหรูซิ่งอ่าได้หมดเลยนะครับสเปคกำลังสวยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคก็คือเดี๋ยวนะกว้างแปดครึ่ง off สี่สิบนะฮะกว้างแปดครึ่ง off สี่สิบสวยงามใส่ยางได้หลายเบอร์เลยนะครับตัวนี้นะฮะตัวต่อไปนะครับลายนี้เนี่ยเคยใส่ สองพัน ของผมอยู่นะจะเป็นตัวรุ่น วาย เอส ห้า นะครับตอนนั้นผมทำเป็นสีขาวสวยงามมากนะเวลาวิ่งสวยงามเป็นก้านตัว Y นิดๆนะฮะ ENKEI Tuning รุ่น วาย เอส ห้า นะครับ อันนี้ก็ขายดีนะฮะเพิ่งมาใหม่นะครับสเปคกำลังดีนะครับตัวนี้ไม่ล้นจัดนะฮะสเปคอยู่ที่แปด สี่สิบนะครับแปด สี่สิบนะครับใส่รถได้หลายรุ่นเลยนะสำหรับคนไม่ชอบ ให้มันล้นใส่ยางอ้วนๆได้ใส่ยางหนาๆหน้ากว้างได้แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะเป็น ENKEI Tuning นะครับรุ่น เอส ซี สี่สิบเก้า ENKEI Tuning เอส ซี สี่สิบเก้า เนี่ยเป็นลายสามก้านคู่นะครับสีดำกึ่งเงานะฮะสังเกตว่ามันจะออก feel แบบเรียบร้อยหรูๆก้านยาวๆใหญ่ๆหน่อยนะฮะรวมถึงเวลาวิ่งเนี่ยสวยงามหมดนะครับทั้งสามลายนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบลองมาทาบรถก่อนได้นะฮะรถ Civic เอฟ อี ป้ายแดงสีขาวสีแดง ใส่ลายไหนก็สวยนะครับแต่ลองมาทาบดูได้ว่าชอบประมาณไหนสิบห้าเรามีให้เลือกห้าสิบกว่าลายสิบแปดเรามีก็ห้าสิบกว่าลายนะครับมาเรื่อยๆเติมเรื่อยๆมาลองเลือกลองดูได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตมาลงคลิปลง YouTube ให้ดูนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากแนะนำเพื่อนๆมาด้วยนะฮะก็ยังไง ฝากร้านKRIT Garage แรกเล็กๆไว้ด้วยนะครับร้านอยู่แค่เส้นบางนาสวนหลวงรเก้านะฮะโทรศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 หก ห้า สี่ สามนะครับเดี๋ยวทีมงานดูแลให้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ